สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาดูเป็ดสองสายพันธุ์ที่เลี้ยงไว้นี้เป็นเป็ดไข่นะคะ เป็ดสองสายพันธุ์สีขาวนี้เป็ดอี้เหลียงนะคะ เป็ดอี้เหลียงที่พาทุกท่านมาชมนี้อายุได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ลักษณะลำตัวของเขาตัวใหญ่มากเลยนะคะ เป็ดนี้ยังไม่ออกไข่ ถ้ามีการออกไข่ฟองเขาจะโตมากเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเป็ดไข่กากีแคมเบลนะคะ ซึ่งเป็นเป็ดสาวที่ลงมาเลี้ยงนำมาเลี้ยงซึ่งกำลังหัดออกไข่ ฟองเริ่มจะโตมากขึ้นแล้วนะคะ เป็ดสองสายพันธุ์ชนิดนี้เป็นที่น่าสนใจเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวทุกพาทุกท่านมาชมบริเวณคอกโรงเรือนที่เลี้ยงและก็พื้นที่ในการใช้เลี้ยงกันเลยค่ะ ลักษณะโรงเรือนที่พาทุกท่านมาชมนี้จะเป็นคอกหมูเก่านะคะ เดิมจะเป็นโครงสร้างที่ใช้เลี้ยงหมูนะคะ แล้วก็นำมาปรับเปลี่ยน เป็นพื้นที่ในการเลี้ยงเป็ดไข่นะคะ ด้านในคอกพื้นที่นอนคอกฝั่งนู้นนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะตี ทำเป็น เป็นห้องเดิน ด้านนี้ก็จะเป็นอาหาร ใส่อาหารให้เขากิน แล้วก็มีอ่างเล่นน้ำกินน้ำให้เขานะคะ นี่เป็นอาหารของเป็ดอี้เหลียง ซึ่งจะเป็นอาหารเมล็ดก็จะเล็กนะคะ ก็จะไว้ให้เขากินตลอดช่วงเวลาเลยนะคะ ส่วนมุมฝั่งนู้น ก็จะเป็นสองคอกนะคะ ที่เชื่อมหาต่อกันได้ เป็นคอกเป็ดกากีแคมเบลนะคะ แล้วก็จะทำเป็นอ่างน้ำให้เขาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะทำพื้นที่ออกมาด้านนอกนี่เลยนะคะ ประตูให้เขาเดินออกไปชม ส่วนมากเป็ดจะชอบอยู่ด้านนอกกันแบบนี้เลยนะคะ โดยธรรมชาติของเป็ดแล้ว นิสัยของเขาจะชอบอยู่ตามธรรมชาติ พื้นดินบริเวณตรงนี้เดิมก็จะเป็นปลูกเผือกนะคะ ต้นเผือก ก็จะมาล้อม ล้อมรอบ ล้อมรอบบริเวณ ตรงนี้เป็นที่ใช้ตะแกรงเหล็กนะคะ ลักษณะตะแกรงเหล็กลวดก็จะเป็นแบบนี้เลย แข็งแรงเลยนะคะ ก็จะล้อมรอบไม่ให้สุนัขหมาที่เข้ามา รบกวนเขานะคะ ซึ่งทำให้ เป็ดเขามีการปลอดภัยนะคะ ล้อมรอบไม่พอก็จะใช้สแลนดำในการขังอำพรางไม่ให้เป็ดเขาตื่นตกใจเห็น สุนัขเห็น สัตว์ต่างๆที่เข้ามานะคะ มาดูลำตัวของเป็ดอี้เหลียง เป็ดอี้เหลียงสองเดือนกว่า ถ้าโตเต็มที่ออกไข่ ถ้าเราเลี้ยงดีๆเต็มที่สามเดือนก็เห็นว่าออกไข่ได้นะคะ แต่นี่ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่า ถ้า อายุการออกไข่ของเขาจะอายุกี่เดือนนะคะ ตัวใหญ่มากเลย ในคอกนี้ก็ยังไม่รู้ แน่ชัดนะคะว่าตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันช่วงที่ เป็ดเขาโตเต็มที่ประมาณสามเดือนได้นะคะ จากลักษณะการสังเกต เป็ดตัวผู้ก็จะมี ลำตัวที่ใหญ่ หัวโต ปลายหางก็จะมีขนที่งอนม้วนเข้านะคะ ตัวผู้ส่วนตัวเมียก็จะตัวเล็กลงมาหน่อย หางก็จะเรียบเลยนะคะ ตัวผู้จะร้องเสียง แหบๆจากเสียงลักษณะจากเสียงตัวเมียจะร้องดังมาก เสียงดังนะคะ ก็มารอลุ้นต่อไป เป็ดฝั่งโน้นก็จะอยู่กลุ่มนู้นแล้วค่ะ ออกมานี่จะกลัว <laughs> นู่นเลยนะคะ มุมนู้นเลย เป็ดสาวที่นำมาเลี้ยงนี้ก็ ตอนเอามาแรกๆนี้ตัวจะเล็กนะคะ ตัวผอมยาวเรียว ลักษณะของลำตัวของเขา พอมาอยู่ที่นี่ก็เริ่ม ลำตัวเริ่มอ้วนมากขึ้นนะคะ เป็ดสาวจะตัวเล็กผอมบางเรียว พอมาอยู่ในคอกนี้เริ่ม โตมากขึ้น ไข่ก็ออกฟองเริ่มโตนะคะ อนาคตของเป็ดสาวที่นำมาเลี้ยงนี้ก็ ออกไข่ อายุก็ น่าจะนานกว่า ซื้อเป็ดที่พร้อมไข่นะคะ เป็ดกากีแคมเบลนี้เป็นเป็ดสายพันธุ์ที่ออกไข่เก่งนะคะ ออกไข่ไม่เว้นวันเลย มีไข่ให้เก็บทุกเช้า เดี๋ยวเราหันมาดูเป็ดขาวฝั่งนี้กัน โอ้ดู อันนี้เป็ดขาวตัวใหญ่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ